สวัสดีค่ะ เคียวนะคะ เซลล์โครงการคอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ เห็นด้านหลังนี้ไหมนี่ก็คือ The Livin Ramkhamhaeng New Condo Premium จะพรีเมียมยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ นี่คือห้องสตูดิโอ 22 ตารางเมตร ฟังก์ชันลงตัวเกิน 22 ตารางเมตร ทั้งห้องนอนใหญ่และก็ได้ห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยนะคะ ดูสิว่าใหญ่กว่า 22 ตารางเมตรแน่นอนเป็นห้องสตูดิโอนะคะ ห้องนอน 28 ตารางเมตร พรีเมียมยังไงนี่เลย อารมณ์เหมือนอยู่บ้านนะคะ แยกห้องเป็นสัดส่วนค่ะ ได้ห้องครัวปิดด้วย ออกจากห้องนอนนะคะ ก็เจอเป็นห้องครัวแบบนี้ค่ะ กั้นห้องให้ด้วยนะ พรีเมียมสุดๆ เลยเป็นสัดส่วนมากๆนะสำหรับ 28 ตารางเมตร หรือว่า 1 ห้องนอนนั่นเอง one bedroom plus 32 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ซื้อ 1 เหมือนได้ 2 นะคะ ห้องนี้ซื้อ 1 ห้องเหมือนได้ 2 ห้องก็คือ มีอีก 1 ห้องเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เพิ่มเติมสามารถนะคะทำเป็นห้องนอนเล็กได้ห้องทำงานได้ห้อง steam หรือว่าเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ เหมาะมากๆเลยครอบครัวเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นห้องสาวโสด หนุ่มโสด หรือว่าคนมีคู่ก็ได้นะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 38 ตารางเมตรค่ะ ดูเลยว่ากว้างมากๆนะคะพรีเมียม 2 ห้องนอนได้แบบ 2 ห้องนอนใหญ่นะคะ เป็น 2 ห้องนอนแบบ master ทั้ง 2 ห้องเลย ดูสิคะว่ากว้างแค่ไหนกัน ใครที่อยากจะได้ 2 ห้องนอนแบบนี้นะคะ มาเลยค่ะ ราคาเบาๆด้วยนะคะสำหรับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 38 ตารางเมตรค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูกันแล้วสนใจแบบไหนนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อกันได้เลยนะคะ ที่สำนักงานขายโครงการ The Livin Ramkhamhaeng New Condo Condo Premium ค่ะ